สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ เดอะ มิ้นนี่โชว์ นะคะ โชว์ดีๆที่จะทำให้คุณมีความสุขกับการรับประทานอาหารแบบที่ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ มาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันแบบนี้ค่ะนะคะ ทุกวันพุธนะคะ แบบนี้ค่ะ เวลาตั้งแต่2ทุ่มจนถึง3ทุ่มเลย เวลาดีๆดีๆนะคะ หลายคนบอกอ๋อ2ทุ่มมาจอนอแล้ว แต่บางคนบอก2ทุ่มเฮ้ยเบื่อละครแล้วมาดู เดอะ มิ้นนี่โชว์ ดีกว่า บางคนบอกเฮ้ย2ทุ่มเหรอรีบขับรถมาดู เดอะ มิ้นนี่โชว์ น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ เดอะ มิ้นนี่โชว์ ของเรานะคะ เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารที่อร่อยปากเราเชื่อว่าความสุขของคุณผู้ชมนะคะ อยู่ที่การรับประทาน ความสุขของบางคนค่ะ อยู่ที่การขับรถไปท่องเที่ยว ความสุขของหลาย ๆ คนก็อยู่ที่การได้ไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวต่างจังหวัดแล้วแต่ความสุขของคนเนี่ยนะคะ เกิน 50% อยู่ที่การได้รับประทานการได้กินของอร่อยๆอย่างที่ตัวเองเนี่ยอยากจะรับประทาน แน่นอนนะคะว่าวันนี้ เดอะ มิ้นนี่โชว์ ของเรามีเคล็ดลับดีๆ ที่จะมาทำอาหารให้ง่ายแสนจะง่าย เราเป็นแม่บ้านยุคใหม่ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเป็นจับนู่นจับนี่ก็เก๋ๆกังๆ แต่ว่าอยากจะกินอาหารที่มันอร่อย ทำยังไงดี เมนูง่ายๆ เดอะ มิ้นนี่โชว์ นำมาฝากคุณผู้ชมพร้อมกับรับประทานแบบไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ วันนี้เมนูที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะ เป็นเมนูนะคะ เกี๊ยวทอดนี่นะคะ เกี๊ยวชีสชีสเกี๊ยวอุ้ยมีชีสด้วยคุณผู้ชมตายแล้ว อย่างนี้ก็ต้องเป็น เกี๊ยวห่อชีสทอด <gasps> ของอ้วนทั้งนั้นสิท่าเห็นจากภาพแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะก็คือเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้ อย่างแรกเลยนะคะก็คือแฮมนั่นเองนี่นะคะ หลายคนชอบแฮมนะคะ ใส่แฮมหลาย ๆ คนชอบหมูสับเลือกหมูสับได้ หรือหลาย ๆ คนนะคะ ชอบเป็นฮอทดอกอะไรอย่างเงี้ยไส้กรอกเลือกได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ขอเลือกมาเป็นแฮมละกันนะคะ เพราะว่ามันเข้ากันดีนี่นะคะ ก็เป็นแฮมหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นชีสค่ะนี่ชีสเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเช่นเดียวกัน บางคนชอบชีสที่มีรสชาติออกเค็มๆนิดนึงนะคะ ก็จะเลือกรสชาติของชีสรสเค็ม หรือบางคนบอกว่าไม่เอา ชอบแค่แบบอยากให้มันรู้สึกนุ่มๆลิ้นมีอะไรมันๆในปาก ก็เลือกชีสค่ะ ที่เป็นชีสไม่มีรสชาติก็ได้ มันจะมีชีสรสจืดนะ ชีสรสเค็มนะคะ เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่ อันนี้เราเลือกเป็นชีสรสเค็ม จริงๆมันมาลักษณะเป็นแผ่นเหมือนแผ่นเกี๊ยวสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ว่าเราเอามาตัดเป็นรูปลูกเต๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะ ต่อมาก็จะเป็นเกี๊ยวแผ่นค่ะ เกี๊ยวแผ่นเนี่ยมีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าติดแอร์ก็คือในห้างสรรพสินค้าพวกห้างดังๆต่างๆนะคะ ก็จะมีเกี๊ยวแผ่นแบบนี้ขาย หรือตลาดสดทั่วไปก็มีค่ะ เกี๊ยวแผ่นก็ขายกันไม่แพงด้วย ต่อมาส่วนผสมต่อมานี่หายากมากนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นส่วนผสมที่หายากจริงๆค่ะนะคะเรียกได้ว่าทุกบ้านมีหมดเลยค่ะก็คือน้ำเปล่าใส่ถ้วยนั่นเองนะคะ นะขาดน้ำเปล่าไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นเกี๊ยวห่อชีสทอดค่ะอย่างแรกเลยเตรียมน้ำมันค่ะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะที่คุณผู้ชมมีอยู่ที่บ้านกลัวอ้วนก็เป็นน้ำมันมะกอกกันไปนะคะแต่ถ้าปกติธรรมดาธรรมดาค่ะก็เป็นน้ำมันนะคะก็น้ำมันพืชปกติอุ่นไว้ในเตานะคะพอให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราเอาเกี๊ยวลงไปทอดปุ๊บเนี่ยมันจะได้สุกพอดีแล้วก็อุ่นไว้ก่อนอย่างแรกเลยแล้วก็เอาเกี๊ยวที่เป็นแผ่นๆค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ นะคะแบบนี้เลย วางไว้กับเขียงหรือว่าวางไว้ในจานหรือว่าวางไว้ในภาชนะที่คุณผู้ชมจะทำก็ได้นะคะวางไว้แบบนี้อันนี้เนี่ยเป็นจานไม่เกี่ยวนะคะเดี๋ยวขอขยับนิดหนึ่งนะคะเป็นเกี๊ยวนะคะที่เราวางไว้เสร็จแล้วค่ะเราก็เลือกเลยนะคะว่าเราจะวางแฮมกี่อันนี่นะคะกี่อันแบบนี้นะคะแล้วก็ชีสค่ะใส่เข้าไป ปึ้งชอบแฮมเยอะก็ใส่แฮมเยอะๆอีกนิดนึงตึ้งนะคะแล้วก็ใส่ชีสเข้าไปขยับมาให้อยู่ตรงมุมนี้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมขยับมาให้มัน อยู่ประมาณเกินครึ่งขึ้นมานิดนึงค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะได้สะดวกในการพับนะคะเสร็จแล้วน้ำเปล่ามีประโยชน์ตรงไหนคะมีประโยชน์ตรงที่เขาเป็นกาวประสานค่ะนะคะเขาเป็นกาวประสานให้สองข้างนี่นะคะเข้ามาติดกันคุณผู้ชมก็แปะกาวชวนน้องๆหนูๆคุณสามีนะคะหรือว่าคุณแม่คุณพ่อเรามาทำเมนูง่ายๆตรงนี้ด้วยกันเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็พับค่ะเห็นไหมคะว่าเอาน้ำแปะตรงขอบเอานิ้วลูบๆเลยแล้วก็เอาเกี๊ยวพับไปติดกัน นี่พอเกี๊ยวมันโดนน้ำเสร็จปุ๊บมันจะติดกันคุณผู้ชม เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะอันนี้เราได้แล้วนะคะสำหรับเกี๊ยวของเราที่เตรียมจะทอดนะคะเสร็จแล้วคุณผู้ชมนะคะก็นี่เลยนะคะเอามาวางไว้ เมื่อกี้เนี่ยพับก่อนเข้ารายการละนิดนึงค่ะแล้วก็มาทำต่อนะคะ แบบนี้นะคะคุณจะใส่แฮมมากแฮมน้อยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะแล้วแต่ชอบเลยนะคะก็ใส่ไปแต่ว่าเพื่อความสวยงามนี้ก็จะใส่ประมาณเท่านี้ อ่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วน้ำเหมือนเดิมค่ะน้ำเป็นกาวประสานนี่นะคะสนุกอะตรงเนี้ยน้องๆหนูๆนะมาช่วยคุณแม่ทำครัววันนี้จะสนุกมากเลย นี่นะคะเสร็จแล้วก็พับครึ่ง ปกติเราไปตามร้านอาหารเขาก็จะมีเมนูเกี๊ยวทอดใช่ไหมเกี๊ยวทอดอบชีสอะไรอย่างเงี้ยเอาน้ำแปะๆไป เห็นไหมคุณผู้ชมเสร็จแล้ว ง่ายจีเลย เห็นไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมทอดนะคะนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปเตรียมวางไว้ในจานก่อนนะคะ ปึ้งนะ ทำไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมผู้ชมอยากทานกี่อันก็เตรียมไว้ค่ะแต่ว่าตอนนี้มินก็จะทำสัก10อันก็ได้ใครชำนาญแล้วก็ทำไว้เลยค่ะนะคะสัก 2-3 อัน นะคะจะเป็นแฮมสลับกับชีสก็ได้หรือจะเป็นชีสอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด ใครชอบชีสเยอะชอบมันเยอะก็ใส่เยอะ ชิ้นนี้ใส่ชีสเยอะๆใครโชคดีก็ได้อันนี้ไปเพราะว่าอันนี้เราเตรียมเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ <laughs> ชีสห่อหนึ่งมีเป็นโอ้โหไม่รู้กี่สิบอันนะคะเราก็เตรียมทอดได้เลย นะคะเวลาทอด นะคะ ก็ใส่หย่อนลงไปทีละอัน เนอะ พอดีทำไว้หลายอันก็เตรียมทอดหลายๆอันแล้วนะคุณผู้ชมนะใส่เข้าไปเลย ร้อนแล้ว นี่ เอาทีละนิดทีละนิด นะคะ อย่าลืมนะรีบพลิกนิดนึงค่ะกลัวเขาจะไหม้ น้ำมันนี่ต้องเรียบร้อยเลยนี่คุณผู้ชมแม้เผลอแป๊บเดียวจะไหม้แล้วเนี่ย นี่ ดูว่าเขาพอเป็นสีเหลืองทองนะคะก็พอแล้วเพราะว่าชีสกับเบคอนเนี่ยเขาสุกไวอยู่แล้ว อ่ะอันนี้พอแล้วล็อตแรกเห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้วอ่ะ หน้าตาดีเชียวเห็นไหม เห็นปะ ว้า เนี่ย หอมมาก อันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูแบบว่า เรียกน้ำย่อยของคนที่บ้านก็ได้นะคะ กับแก้มโอ้ อร่อย อ้าวเด็กๆทานอาหารลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องๆเลิกเรียนมาต้องหิวแล้วก็เป็นอาหารกรอบๆหรือว่าจะเป็นแบบ อาหารระหว่างมื้อก็ได้นะคะ แล้วก็เรียงเมื่อกี้เราเรียงไว้แบบไหนแล้วก็เรียงเหมือนเดิม เห็นไหมคะ นี่ น่ารักมาก เรียงแบบนี้ เงี้ยนะคะ ฟับ ฟับ นี่ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านนะจะตกแต่งจานยังไงก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้เราเรียงแบบนี้สวยๆนี่ พร้อมรับประทาน นี่ ใช้อุปกรณ์ไม่ถนัดแอบใช้มือกันดีกว่า เพื่อนยังไม่เห็น นะคะคุณผู้ชมดูสิเนี่ยชีสนี่มันจะออกมาข้างๆเนี่ยเห็นไหมคะ ชีสจะออกมาเลยข้างๆเนี่ยโอ้ย นี่สีแบบว่า น่ารับประทานมากๆนะคะอีกอันนึงอ่ะหาที่วางก่อน ข้างหลังข้างหลัง นี่ อร่อยค่ะ เห็นไหมคะ เรียงซะ หน้าตาดีเชียว เนี่ย อาจจะดูแบบว่า น่ารักปุกปิ๊กเห็นไหมคะ คุณผู้ชมดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกี๊ยว ห่อชีสของเราว้า เป็นยังไงบ้างง่ายปะคะแค่มีอะไรมีชีสมีแฮม แล้วก็มีเกี๊ยวเนี่ย เสร็จแล้ว หลายคนบอกเฮ้ยเกี๊ยวก็แป้ง ชีสก็แบบโหของอ้วนแฮมอีกน้ำมันอีกกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะเดี๋ยวเรามีตัวช่วยช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาบอกวิธีให้กับคุณผู้ชมรับประทานไปเถอะค่ะ เดอะ มิ้นนี่โชว์ นะคะทานทุกอย่างไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีตัวช่วยค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะตอนนี้ชิมฝีมือตัวเองก่อน ว้าว ชีสเป็นชีสเลยอ่ะคุณผู้ชม